จังหวัดเพชรบูรณ์เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเชิญหลอมรวมจิตวิญญาณของผู้คนเป็นหนึ่งเดียวศรัทธาเหนือกาลเวลาตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชรปุระแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กันยายนร่วมขบวนแห่องค์พระอลังการรอบเมืองเพชรบูรณ์นมัสการพระพุทธมหาธรรมราชาและแข่งเรือทวนน้ำที่วัดไตรภูมิการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโบสถ์ชนะมารและการแสดงตำนานอุ้มพระดำน้ำเทศกาลอาหารอร่อยและกิจกรรมบันเทิงที่พุทธอุทยานเพชรปุระ สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมเยี่ยมยนวิถีประเพณีหนึ่งเดียวในโลกศรัทธาเหนือกาลเวลางานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด